สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีแซลมอนนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ วันนี้จัดมาครึ่งตัวนะครับ วันนี้ไปแมคโครมา อันนี้เราหั่นไว้ที่เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ไม่เสียเวลาในการหั่นนะครับผม
เดี๋ยวมันจะลำบาก
มา วันนี้กินแบบซีฟู้ดแซ่บๆคุณผู้ชม
อ๋อให้พี่เกมกันเลย อ๋อ
ได้ไหมหรือว่าเราหั่นยังไม่ขาด
ไม่ค่อยขาด <laughs> ได้อยู่
ดึงมาตามรอยอะไรมันก็ได้อยู่ไม่เป็นไร อาจจะไม่สวยอะไรกินคำใหญ่ๆคุณผู้ชมนี่
โอ้ยยังมีชิ้น โอ้โหพี่เกม
จัดคำใหญ่ๆเลย
มา
เรามีเยอะ
ชิ้นนี้สุดยอดเลยนะ
อันนี้ตำใหม่เด้อ
กับแซลมอนมันต้องเผ็ดๆ
วันนี้เป็นซีฟู้ดเขียวคุณผู้ชม
หวานมาก
<laughs> ซีฟู้ดแดงมันเผ็ดกว่านี้นะ
โอ้ชอบตรงนี้มากเลย นี่
ส่วนท้องเหรอหรือว่าส่วนหลัง
หลังคอหลังคอ
นุ่มเหรอ ลืมโชว์มันคุณผู้ชมวาซาบิ
ใช่ แซ่บไหมเนี่ยน้ำจิ้มอ่ะ สะใจทุกรอบ
จีนไหม
เดี๋ยวผมรู้วิธีละ ทำง่ายๆกว่าเยอะเลยไม่ขาดด้วย นี่
ปาด
อุ้ย ยาวมาก
โอ้โห ตอน
ชอบแซลมอนตรงมันไม่มีกลิ่นคาวนั่นแหละ สุดยอด
แต่กินเยอะก็เลี่ยนนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่เลี่ยนนะ
ใช่
มันๆครับผม ปาด สับๆเลย
ฉ่ำมาก นี่ไงตัดเลี่ยนมันต้องอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
มันต้องมีซีฟู้ดอ่ะมันต้องมีวาซาบิอ่ะ ทำให้เลี่ยนอ่ะ
นุ่ม
มาครับคุณผู้ชม กินด้วยกันครับผม
หมดไปพริบตา
แสดงว่าหิวข้าว
มันอร่อยด้วย มันเคี้ยวง่ายแซลมอนอ่ะมันไม่เหนียว
คุณผู้ชม อ่ะ
ทำมา ทำจึบทำเลย พี่เกมโอ้ยชิ้นนี้แบบว่าบลึ้มเลย มีก้างไหมผมลอกก้างออกมาแล้วนะ
ออกมาแล้ว ดึงออกเมื่อกี้
โอ้
คนละ 2-3 ติ่นตอนคุณผู้ชมอิ่มดู โอ้นนใหญ่กว่าพี่อีก
เหรอ
ดูดิ
โอ้ยาวกว่าอีก
โอ้โห
ดูดเข้าไปดูดเข้าไปดูดน้ำ
เดี๋ยวไปคำใหญ่ เราต้องค่อยๆริมรส คำใหญ่หมดเร็วนะ <laughs> คุณผู้ชม ดู
โอ้ย
ทำไมมันนุ่มอย่างนี้
เหลือไว้ตำไหม
ผมจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ทำสเต็กบนหินพันปี
โอ้ย สเต็กเหรอ เราก็ต้องไปหาหินใหม่นะพี่เกม
ก็
อันเก่าแตกมันนะ โอ้วาซาบิเนาะ ขาดวาซาบิเอาวาซาบิป้ายทีนึงอ่ะ
โหอย่างแซ่บเลยคุณผู้ชม อย่างมันอย่างแซ่บ
น้ำจิ้มเด็ดมากอ่ะ ถ้ากินจริงๆคิดว่าหมดตัวไหม
หมด ไม่เหลือ
ถ้าไม่อยากไว้อะ
ไม่เหลือ
ถ้ามีแบบว่าของแก้เลี่ยนเงี้ยผมกินหมดละ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มเลี่ยนแล้วคุณผู้ชม
เป็นงั้นไป
คำใหญ่
นี่ยังไม่เลี่ยนเลยนี่ยังแซ่บอยู่
บาดตัว
เนี่ยส่วนนี้จะแบบว่าเริ่มอร่อยที่สุดละ
ไหน
ว่ามันขึ้นมากลางตัวมันเยอะ
ตัวไหน
เนี่ยแหละตรงแถวๆนี้แหละ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมลายเยอะกว่าเมื่อกี้อีก
เหรอ จุ่ม
โอ้ตรงนี้อันนี้ต้องหั่นอีกรอบไหมเนี่ยพี่เกม
ฮะ
มันขาดมันไม่ค่อยขาดเยอะเลยเนี่ย
พอแล้ว
ตรงกลางตัว
กินแค่นี้พอแล้วมั้ง
อ้าวพอแล้วเหรอ
<laughs>
ฮะนี่หั่นไว้หมดแล้วเหรอโอ้โห
พอแล้ว
กินฮักกินแหน่ครับงั้นผมแบ่งชิ้นไม่อยากให้หมด
เดี๋ยวเก็บไปทำสเต็กด้วย
โอเค
แค่นี้ก็ครึ่งตัวแล้วคุณผู้ชม
ชอบน้ำจิ้มแบบนี้พี่เกม แปลว่ามันหอมมะนาวอ่ะมันหอมมะนาวแล้วไม่เผ็ดเกินอ่ะ
อันนี้มันมะนาวสดไง
ใช่มันหอมมะนาวมากเลยนะ
แล้วก็ ขาดหวานนิดนึง
นี่แหละกับแซลมอนมันต้องเปรี้ยวๆแซ่บๆ
ต้องหวานกว่านี้อีกนิดนึง นิดนึง
ถ้าหวานนะมันต้องน้ำจิ้มปลา
จิ้มซีฟู้ดนั่นแหละอันนี้มันเค็มไปนิดนึงเนี่ย
แต่ชอบแบบเนี้ยแซ่บเลย
มาเด้อคุณผู้ชม แซลมอนครับผม
ไม่กินผมขอ
สลัดมาออกขมๆเราก็เลยมาวางให้มันเป็นสีเขียวๆหน่อย
ไม่ขอมาเลยนะ
กินให้หมด
เอามาสลัดแก
เอาไปเลย
เอามา
นนท์ต้องกินเยอะๆเนาะคุณผู้ชมเป็นเด็กวัยรุ่น
ผมชอบผักครับ
ผมแก่แล้วไม่ค่อยกินเท่าไหร่
ยิ่งแก่ต้องยิ่งกิน มันแบบมันดีนะกินผักอ่ะ
ช่วยกินผักอย่างอื่น
ผักอะไร
มันบ้าน
อ๋อ พี่เกมแบบชอบแนวผักขมกระถินอะไรเงี้ย ว่าเดี๋ยวผมแป๊บเดียวหมดก่อน
มันสุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชม มันอร่อยอ่ะแซลมอนอ่ะ
วันไหนบอกพอ
มันจะพอได้ไงอ่ะ
แล้วกินหางเหรอ
มาชิมหาง
หางมันไม่ค่อยเยอะนะ หางมันจะแบบว่า เนื้อเน้นๆแน่นๆเลยเนี่ยเหมาะเอาไปทำอันนี้มากเลยเอาไปทำย่าง โอเค
เอาเฮม
อันนี้ก่อน มันเป็นมีดหั่นปลาอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่
ทำน้อยกันคุณผู้ชม ผมเริ่มอันนี้ละ
ฮะ
ไม่มีวาซาบิอ่ะ
<laughs> มันจะเลี่ยน แต่อันนี้ไม่เลี่ยนหรอกอันนี้มันเนื้อเน้นๆเลยเนี่ยข้างหลัง พังหยกบ่
จะได้นึบก่อน ส่วนหางนึบไหม
เหนียวไหมน่ะ
เหนียวหรือนึบ
เหนียวหนึบไปหน่อย
นึบนั่นแหละอร่อย
ดูดิมันไม่ค่อยมีเลย
ส่วนหาง
ต้องเอาไปจี่ไปทอด ทำไมหั่นให้ผมชิ้นใหญ่ยัง
นมหิวข้าว
โอเค
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้แล้ว
ม้วนผักครับม้วนผัก
คำเดียวเลยเหรอ
ไม่กัดเอา โอ้โหคำเดียวก็ไม่ไหว อันนี้มันไม่ค่อยได้นุ่มเหมือนพวกกลางตัวไง กัดคำเดียวไม่หมดหรอก
โอเค สองคำก็ได้อะคนละสองคำ มาเด้อคุณผู้ชม
โอ้โห
น้ำจิ้มเยอะๆหน่อย
แซ่บจัดแหละน้ำจิ้มมันเนี้ย
แต่พี่ว่าเค็มไปหน่อย เค็มไปหน่อยก่อนน้ำจิ้มอ่ะ
พอดีนะผมชอบอย่างเงี้ย
เหรอ น้ำหวานอ่ะ
มันไม่ได้เค็มหรอก มันแค่ไม่หวาน
คำสุดท้ายท้ายสุด หมดแล้วคุณผู้ชมแซลมอน เอาละเรากินพอหายอยากคุณผู้ชมกินเยอะมันก็จะหมดเยอะ <laughs> ดู เหลือแค่นี้ตัวหนึ่งอ่ะ
นี่
ไปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับกินเยอะก็นั่นแหละคุณผู้ชมเปลืองนะครับผมเอาไปกินวันอื่นบ้างนะครับเดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ